ระเบิดความมันก่อนใครสโมสรท็อตแนมฮอสเปอร์พบ manchesterunited วันเสาร์ที่ 7 กุมภาพันธ์นี้ เวลา 19.30 น.ตามเวลาประเทศไทย เกมนี้เป็นที่จับตามองของทุกฝ่ายโดยเฉพาะผู้จัดการทีมชั่วคราวอย่างไมเคิลคาริกที่ถูกเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมประจำเดือน ทั้งที่คุมจริงๆแค่ 2 เกมเท่านั้น ทำให้หลายฝ่ายงงเป็นไก่ตาแตกกันเลยทีเดียว ไม่ใช่แค่ผู้จัดการทีมเท่านั้นยังมีผู้เล่นยอดเยี่ยม ประตูยอดเยี่ยม และเซฟยอดเยี่ยม แข้งปีศาจแดง ถูกเสนอเข้าชิงทั้งหมดตั้งแต่ดอกูกุนย่าและเซนเนนลาเมน ก่อนเกมใหญ่กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ คาริกยังให้สัมภาษณ์ถึงโทมัสแฟรงค์ความสัมพันธ์ กับสโมสรเก่าท็อตแนมฮอตสเปอร์ และผู้เล่นที่บาดเจ็บโดยเฉพาะเมสันเมาท์และมัตไทเดลิก มีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนมาตลอด ส่วนเมสันเมาท์ตอนนี้ ลงซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว คาดว่าน่าจะกลับมาลงสนามก่อนมัตไทเดลิก โดยคาดว่าไมเคิลคาริกอาจจะใช้ระบบ 4-2-3-1 โดยมีประตูเซนเนนลามิน แบ็กซ้ายลูกชอ แบ็กขวาดาโล เซนเตอร์แม็กควายและอีกคนต้องมาดูกันว่าจะแม็กควายจะจับคู่กับใคร คู่กลางไมนูกับคาเซมิโร่แน่นอนอยู่แล้ว ส่วนกัปตันทีมอย่างบูโน่บัญชาเกมแดนกลาง มาดูปีกทั้งสองฝั่ง มีทั้ง กุนย่าฝั่งซ้าย ฝั่งขวาอามัดจองพื้นที่ หน้าเป้าคงเป็นเอมโบรโมและมีเบนจามินเซตโก้คอยสำรอง เกมนี้เจ้าบ้าน manchesterunited เป็นฝ่ายได้เปรียบ เล่นต่อหน้าแฟนๆที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ด คาดว่าน่าจะเต็มความจุสนาม ส่วนฝั่งท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็คงไม่น้อยหน้าเช่นกัน เพราะต้องตันอันดับลุ้นโควต้าทั่วยุโรปเช่นกัน น่าจะตั้งรับและรอสวนกลับ โดยเฉพาะกองหน้าท็อตแนมฮอตสเปอร์ตอนนี้ฮอตมากโซเลนกี้ที่ยิงใส่แมนเชสเตอร์ซิตี้ทำให้แมนยูฝั่งเจ้าบ้านต้องระวังให้ดีคู่นี้ ย้ำกันอีกทีนะครับแมนยูเล่นในบ้าน คู่นี้จะเริ่มระเบิดความมันเวลา 19:30 น.ตามเวลาประเทศไทย สาวกไก่กับสาวกผี มาลุ้นมาเชียร์กัน คิดว่าคู่นี้จะสกอร์เท่าไหร่ คอมเมนต์มาทักทายกันดูเล่นๆนะครับผม อย่าลืมนะครับ คู่นี้เตะคู่แรกที่บ้านแมนยูผมคิดว่าแมนยูน่าจะต่อครึ่งควบลูกนะครับ ยังไงคลิปนี้ก็ขอเพียงจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับ เพราะว่าผมเพิ่งเริ่มทำ